มาค่ะวันนี้นะพี่ตั๊กจะพามาที่ออฟฟิศนะคะ มาดูซิว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาส่งให้ลูกค้าเนี่ยเยอะขนาดไหน โอ้ my god โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่เต็มคันรถเลยอะเดี๋ยวนะกี่คันรถเนี่ยโอ้หนึ่ง สองนี่นี่ดูข้างในนี่เต็มเลยเห็นไหมสอง นี่สาม ว้าวสี่คันรถเต็มเลยอะโอ้ คุณผู้ชมวันวันหนึ่งนี่ส่งให้ลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยสี่คันรถเลยคิดดูสิว้าวปลื้มใจมากมันก็สมควรแล้วเพราะว่าสังเกตว่าตอนนี้ตัวเองไปไหนนะคนก็จะทักตัวเนี้ยว่าพี่ตั๊กจ๋าหนูใช้นะเอมิไฮยา Essence Serum ใช้อยู่นะคะมันดีมากเลยก็เลยไม่แปลกใจอะว่าทำไมวันนี้ส่งลูกค้าเยอะขนาดนี้ก็คิดดูสิพี่ตั๊กไปถ่ายรายการนะมันจะเป็นไปที่ทำงานที่เวิร์กพอยต์ไปถ่ายรายการนะไม่หมดหนี้หรือรายการร้องไห้กำแพงหรืออะไรก็ตามอ่ะทุกคนก็เข้ามาทักว่าใช้อยู่นะคะเอมิไฮยา Essence Serum หรือจะไปที่ จี เอส แอล นะไปถ่ายกิ๊กดูคนก็เข้ามาทักหรือกลับบ้านที่พิษณุโลกนะไปช่วยพี่ๆที่กองทุนปันน้ำใจนะคะใช่ไหมเราไม่เคยไปบอกไปกล่าวเขาเลยเขาใช้กันเองทุกคนเข้ามาทักพี่ตั๊กหมดเลยว่าตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่นี่เลยนี่เอมิไฮยา Essence Serum จำไว้ขวดสีดำและสติกเกอร์สีทองนี่จำไว้เลยจำชื่อนี้ไว้เลยเอมิจำง่ายๆ เอ เอ็ม ไอ เอมิไฮยา Essence Serum ตัวนี้เลยซึ่งตอนนี้ไปไหนไปไหนคนก็ทักพี่ตั๊กแต่ตัวนี้มันเลยเป็นอะไรที่พี่ตั๊กภูมิใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนาะอยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั๊กเนี่ยเมื่อก่อนก็มีปัญหานะเป็นกระเป็นฝ้าจุดด่างดำเนี่ยเป็นปื้ดๆเลยเฉพาะกระนี่เยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจางลงเพราะตัวนี้เลยและตัวเดียวจบด้วยแล้วพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะใช้แล้วยากมากแต่ตัวนี้เอาพี่ตั๊กอยู่และกลายเป็นว่าตอนนี้พี่ตั๊กต้องมีติดตัวไว้เลยขาดไม่ได้เลยใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะอย่างวันนี้ก่อนแต่งหน้าก็ลงตัวนี้มาเนี่ยไม่แบบไม่มากขั้นตอนเพราะไม่ชอบคนเยอะขั้นตอนไม่ชอบเลยตัวนี้เลยนะคะวันนี้มาทั้งทีก็เลยมาพร้อมกับโปรที่พิเศษมากๆเลยนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเห็นไหมเป็นราคาที่เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ของดีและราคาจับต้องได้หนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแต่พิเศษไปกว่านั้นนะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะรับไปอีกหนึ่งขวดฟรีเลยเป็นสามขวดเลยนี่ใครอยากสวยหน้ากระจ่างใสอย่างพี่ตั๊กนะจำชื่อนี้ไว้เลยเอมิไฮยา Essence Serum ตัวเดียวเท่านั้นจำไว้เลยค่ะ